สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงเรื่องของนะประเด็นทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ผมมองว่าต่างฝ่ายต่างเชื่อมั่นนะครับว่าจะกุมชัยชนะจะสามารถที่จะกุมระเบียบโลกใหม่ได้นะครับ คือนับตั้งแต่ทศวรรษ 2020 เนี่ยนะถ้าเราจำความได้นะครับนับตั้งแต่การเกิดนะการระบาดของโรคครั้งใหญ่สุดในรอบ100 ปีนะครับ นั่นนับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของ Great Reset นะครับหรือว่าการสิ้นสุดของระเบียบโลกเก่าและกำลังก่อร่างสร้างขึ้นมาใหม่ของระเบียบโลกใหม่ ซึ่งทั้งผู้คุมระเบียบโลกเดิมนะครับอย่างขั้วฝ่ายตะวันตกที่นำโดยสหรัฐและเหล่าพันธมิตรนะครับฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ผู้ท้าชิงนะครับของขั้วฝ่ายตะวันออกที่นำโดยรัสเซียจีนและเหล่าพันธมิตรนะครับอีกฝ่ายหนึ่ง ต่างฝ่ายต่างเชื่อมั่นนะครับว่าจะกุมชัยชนะแล้วก็จะนะสามารถกุมระเบียบโลกใหม่ได้ จุดที่ยอมกันไม่ได้นะครับก็คือผลประโยชน์และอำนาจนะที่จะมีฝ่ายที่ได้และฝ่ายที่เสียผลประโยชน์และอำนาจอย่างมีนัยยะสำคัญ หนึ่งในนั้นนะครับก็คือสกุล เงินดอลลาร์นะครับที่กำลังจะถูก de-dollarization นะครับหมายถึงว่าการถอดถอน นะอำนาจของดอลลาร์เนี่ยออกไปโดยทางกลุ่ม BRICS นะครับให้พ้นไปจากการใช้ซื้อขายระหว่างกันในกลุ่ม ซึ่งกลุ่ม BRICS Plus นี้นะครับซึ่งขณะนี้ มีสมาชิกอยู่นะครับ10 ประเทศ แล้วก็เตรียมพร้อมนะครับที่จะรับเพิ่มสมาชิกใหม่อีกเนี่ย12 ประเทศนะครับ นะ ถ้ารวมกันแล้วนี่ก็ 22 ประเทศนะครับซึ่งจะมีขนาดใหญ่เนี่ยก็ประมาณครึ่งหนึ่งของโลกอ่ะ ก็จะหารนะการใช้ดอลลาร์เนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งนะครับนะเท่าที่คาดการณ์นะครับ มันถ้าหากเกิดผลสำเร็จในกลุ่มก็เชื่อได้ว่าทิศทางนะครับของการใช้ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินสกุลสำรองของโลก ในการซื้อขายแล้วก็การแลกเปลี่ยนก็น่าจะลดลงลดลงนะครับก็จะหายไป ครึ่งหนึ่งนะครับนะหรือเปล่า ทำให้นะสหรัฐสูญเสียผลประโยชน์และอำนาจในขณะที่ ฝ่ายตะวันออกและเหล่าพันธมิตรนะครับได้รับผลประโยชน์และอำนาจนั่นเอง เพราะในขณะที่ความขัดแย้งของการนะครับเบ่งกล้ามนะโชว์อำนาจทางการทหารของทั้งสองฝ่าย เพื่อปกป้องผลประโยชน์และอำนาจนะครับของพรรคพวกตน จึงมีความจำเป็นและมีความสำคัญกันต่อไปนะครับ และต่างฝ่ายต่างเชื่อว่า และมั่นใจว่านะครับพรรคพวก นะครับ เรียกว่าของตนเนี่ยนะครับจะสามารถกุมชัยชนะเหนืออีกฝ่ายอีกด้วย ความขัดแย้งนะครับจึงนะไม่แผ่วสงครามใหญ่จึงมีโอกาสสูงอย่างต่อเนื่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ